ฮัลโหล สวีดัสสวัสดีค่ะ มากันอีกแล้ว สวีดัสสวัสดีทุกท่านทุกคนค่ะ พบเจอกันอีกแล้วจ้า กับช่องแม่จ๋าพาเพลินเรายังอยู่กันที่ maspalomas นะคะ ในหมู่เกาะนะคะของประเทศสเปนนะคะ เป็นเกาะกรานคานาเรีย นะคะ วันนี้เรามา ที่ชายหาด maspalomas นะคะ เป็นชายหาดที่ค่อนข้างจะเป็นที่นิยมที่หนึ่งเลยนะคะของที่นี่นะคะ ที่นี่มันจะเป็น ลายล้อมรอบๆนะคะจะเป็นเขตอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะทุกคนจะมีเป็นภูเขา นะคะ แล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ทรายเนี่ยนะคะทรายเป็นเนินทรายแบบเนี้ยหลายเนินมากเป็นแบบลูกคลื่นอย่างเงี้ยเป็นทรายล้วนๆเลยทุกคนนะคะ ยาวเป็น3กิโลเลยนะคะทุกคน แม่จ๋าตั้งใจเหมือนกันว่าจะขึ้นไปบนเนินทรายก็จะพาเดินขึ้นไปบนเนินทรายจะได้เห็น ความกว้างของบริเวณเนินทรายเนาะแต่ดูแล้ว เอาไว้วันหลังเดี๋ยวค่อยขึ้นไปนะคะ วันนี้ก็ดูใน พื้นราบไปก่อนนะคะ เป็นบริเวณชายหาดเนาะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนทะเลสาบเล็กๆค่ะ ตรงนี้ค่ะ อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้ นี่เห็นไหมแม่จ๋าก็จะซูมให้ตรงนู้นน่าจะเป็นเนินทรายนะทุกคน เป็นเนินทรายเป็นหลายคลื่นหลายเนินมาก คนเขาก็ขึ้นไปเดินกันนะคะ แต่วันนี้แม่จ๋ายังไม่พร้อม ฝั่งทางนู้นเลยไปแม่จ๋าจะซูมให้ดูมันจะเป็นภูเขาทุกคนที่นี่ลักษณะภูมิประเทศที่นี่จะเป็นภูเขาแบบว่าภูเขาโล้นๆที่ไม่ค่อยมีต้นไม้ทุกคนจะเป็นก็ต้นไม้แบบว่าที่มันขึ้นกับประเทศร้อนประเทศทะเลทรายอะค่ะเป็นเหมือน พุ่มไม้เล็กๆที่ขึ้นตามโขดหินโขดอะไรอย่างเงี้ย ในบริเวณนี้ก็จะเป็นแบบว่าแหล่งท่องเที่ยวนะคะเนี่ยค่ะจุดท่องเที่ยวนะคะจะมีทั้งโรงแรมมีร้านอาหารมี สารพัดสิ่งสารพัดอย่างอยู่ตรงนี้ร้านขายของมีอะไรให้บริการนะตรงนั้นก็จะเป็น นะคะบริการเตียงนะคะ บริการเตียงสำหรับนอนชายหาดใครจะอาบแดดใครจะอะไรก็ว่ากันไป <laughs> เขาก็จะมีที่กั้นอย่างนี้ทุกคนเอาไว้กั้นทราย นะคะเพราะลมก็ค่อนข้างแรงนะลมก็ค่อนข้างแรงแล้วก็พัดทราย เขาก็จะเอามากั้นทรายนะคะ อันนี้แม่จ๋าต้องขออนุญาตนิดนึงเพราะว่า ไม่ได้ถ่ายให้แบบว่ากว้างๆสักเท่าไหร่เกรงใจนะคะผู้คนเขาเยอะแล้วเขาก็ แม่จ๋าไม่อยากจะไปรบกวนเขาอะนะคะ หมายถึงถ่ายรูปนะคะ เพราะมันเป็น บางคนเขาก็ไม่ชอบให้ใครมาถ่ายรูปเขาเนาะ แล้ว แม่จ๋าก็พยายามจะถ่ายแบบว่า เอามุมแคบๆ หรือว่า พยายามถ่ายห่างๆคนอะไรแบบเนี้ย ห่างๆผู้คน แต่ก็ ลำบากมากเพราะว่า คนเยอะมากเนาะ คนเยอะมาก ก็เลยจะไม่ค่อยได้ภาพที่สวยงามสักเท่าไหร่เนาะ เพราะเราจะกดกล้องลงแบบนี้ตลอด ดูพื้นทรายดูคลื่นเล็กๆไปก่อน อุ้ยคลื่นแรงมาก แม่จ๋าลงไปเล่นน้ำมาแล้วด้วย ลงไปเล่นน้ำโต้คลื่นมาแล้วคลื่นแรง โห คลื่นซัดมาแบบสนุกสนาน สนุกสนานกันไปนะคะ เราก็มาเป็นทริปครอบครัวนะคะ มีหลานน้อยมาด้วย2คนก็ไม่ค่อยได้ adventure สักเท่าไหร่นะคะ ก็จะ ดูเป็นการท่องเที่ยวที่อาจจะดูเรียบง่ายนิดนึงนะคะ จะไม่ค่อยโลดโผนเพราะมีเด็กเล็กนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเดินทางกลับนะคะ เรามาด้วยรถบัส แต่เดี๋ยวเราจะกลับแท็กซี่ มันก็อยู่ไม่ห่างไกลกันเท่าไหร่จากที่พักที่แม่จ๋าอยู่เนาะ แต่เนื่องด้วยเรามีเด็กนะคะ เราก็ไม่อยากจะเดิน สักเท่าไหร่นะคะ มันไม่ไกลแต่ถ้าเด็กเดินก็ จะเหนื่อยนิดนึงนะคะ ก็โอเค คลิปนี้เป็นคลิป เที่ยวชายหาดเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ดูคลิปหน้านะคะ ว่าแม่จ๋าจะเอาคลิปอะไรมาให้ดูกันจ้า บ๊ายบายก่อนจ้า